สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวรรณ วันซวง มสองทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบสาม วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบตรรกศาสตร์ค่ะ จากโจทย์นะคะ จงตรวจสอบว่าประพจน์ P แล้วในวงเล็บ Q แล้ว R กับในวงเล็บ P หรือ Q แล้ว R สมมูลกันหรือไม่ โดย P แล้ว Q สามารถแปลงเป็นนิเสธ P หรือ Q ได้ค่ะ ก็จะได้เป็นนิเสธ P และ Q หรือ R นำมาจัดรูปนะคะ ก็จะได้เป็นนิเสธ P หรือนิเสธ Q หรือ R ส่วน P และ Q และ R นะคะ จะเอามาจัดรูปก็จะได้เป็นนิเสธ P หรือ Q และ R นำมาจัดรูปต่อก็จะได้เป็นนิเสธ P หรือนิเสธ Q หรือ R ก็จะได้เป็นนิเสธ P หรือนิเสธ Q หรือ R นะคะ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามันเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็สมมูลค่ะ ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ